ไปเริ่มแต่นั่นอยู่หั่นแหละ เริ่มนี่ก็ได้
มะนาวไปไหนอะ
มะนาวไปซื้อของ
จักชุด
ดอกไม้มา
สอง สาม สี่ ห้า ป้านางไป ไปด้วย มาถือช่วยกัน โอเค
โชคจ้า
จ้า
โชคช่วยเราจ้า
จ้า สวัสดีครับเร็ว เอาดอกไม้ห้าชุดจ้ะ คือได้มาเนี่ย
รับจ้างทั่วไป
โอ้
คนสอง คนแรกจ้า คนเดียว โอ้โห แล้วลูกเขาหาบ่
ค่ะ คุยกัน โฟกมาถือช่วยแม่ก่อน
ไว้นั่นกัน
เดี๋ยว อ่ะ อ๋อ เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่ คือหล่อใช่เหรอ
โอ้ย อ้วนหลาย
ได้กินก็ยึดเปรี้ยวเองเลยเนาะ
ลูกสาวไอ้นั่นเราเป็นตาสัง
เบิ่งยายไว้เนี่ย ดีคือยาย
อันน่ะ
แม่เราก็ดีกันแล้วนั่นน่ะ
โดยนุ่มน่าจะ อันนี้ลา อันนี้ม้า เดี๋ยว
อันนี้ไว้ให้ป้า
หนาวอ่ะ
อะไร
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อะไร
อะไรลูก
เอ๊ะ
มันลบดีเนาะยายเนาะ เขาว่าไป ก็ไปใส่น้ำหอมให้พ่อกับป้า
ไปก็ได้
น้องโฟกป้าแกะไม่ได้
แกะได้
อันนี้ให้ใช่สร้างบอก
ฮะ
อันทำที่ทำเหมือนป้าเนี่ยเอานี่แล้วก็
ไม่เอาไม่เอาป้านางทำ ป้านาง จับได้ไหม
อะไรลูก
จับได้
จับได้
ทำไมตาเป็นแบบนี้ อุ้ย โดนโฟกเต็มๆเลย ป้านาง
ครับ
โดนแขนโฟก
ครับ ไปลูก
ทำไมตามน้องเป็นแบบนี้
สาวสวยโฟตีของไหม
ตีก็ได้
เอาถ่ายเอง
ตีบ่อยอะตีบ่อยเลือกกัน หน่อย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  อันนี้ยังไงนะ
ไม้ตีคล้องอยู่ไหนอะ
ไม้หาย อยู่นู่น
อ๋อ
นี่เด้นี่ อันนี้มัน
ตีมาดิตีอันนี้เลยก็ได้ตีนี้เลยก็ได้ลูกตีสิตีดังๆเลยนะ
ออกยาก
อ่ะโฟกตี
ดังปะ
สามที โอ้ มาหาเจ้าพ่อคุณเจ้าที่ เรียบร้อยดีค่ะคุณยาย เอาพวกตีสามที มาป้าเรามั่ง นี่ ของใหญ่อะไร
ตีนี้ด้วยปะ
อุ้ยเออมีแขนแล้วนะ
อะ ไปทำอะไร
หน่วยงานราชการต่างๆนะครับ ก็มีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับรอให้ทุกท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมและก็ร่วมสนุกกับกิจกรรม
ไปให้กำลังใจกันนะครับ ให้ได้ทุกบูธนะครับ เพราะว่าดูแล้วทุกๆคนทุกๆหน่วยงานนะครับ
อีกสักครู่
ก็ตั้งใจนะครับสำหรับงานสำคัญในช่วง
อันนี้ช้างศึกมั้ง
9 วัน 9 คืนนี้ทุกๆหน่วยงานแน่นอนนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ ในวันนี้งานเทศกาลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ หลายท่านที่ต้องการที่อยากจะเข้าไปเยี่ยมชมในส่วนของการประกวดพืชผลทางการเกษตรในปีนี้ครับตอนเริ่มต้นนะครับจะมี
ทำไม พ่อจะเดินไปซื้อไหมล่ะ
3 ชนิดพืชด้วยกันครับก็คือมีพริก มีมะพร้าวแล้วก็มีกล้วยน้ำว้าแข่งขันครับ เดี๋ยว
อ่า
สำหรับท่านนะคะวันนี้ที่ยังไม่ซื้อจากกาชาดนะคะรางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่ปีนี้เป็นไงครับรางวัลใหญ่กาชาดเรา
เป็นอะไรคะมีรถเข็น
รถจอดอยู่รถจอดอยู่นะครับ
เสียภาษีแล้วนะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เสียภาษีเรียบร้อยนะคะนอกจากตอนนี้ก็กำลังรอพิธีถวายช้างนะคะและก็ในวัน
ฮะ
ชัยภูมิชื่อนามนามเมืองนี้ คือถิ่นที่มีที่ตั้งช่างเหมาะสม
ไม่ว่าอยู่นี่
ธรรมชาติต่างตื่นตาล้วนน่าชม ต่างที่ร่มลือเรื่องเมืองคนดี ลูกหลานชาวเมืองไทยภูมิใจยิ่ง ร่วมสร้างสิ่งสำคัญนักเป็นสักขี
ควายแดงสยามอีกแล้ว
เด่นตระหง่านคือหลักฐานอนุสาวรีย์ ของคนดีผู้กล้าพญาแล ณโอกาสอันเป็นมงคลนี้ เราขอนำท่านผู้เกียรติพี่น้องชาวชัยภูมิ พี่น้องต่างจังหวัดและต่างประเทศที่มาร่วมงานในวันนี้เข้าสู่พิธีถวายช้างแด่ท่านเจ้าพ่อพญาแล
ช้างร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับบรรพบุรุษไทย เพื่อปกป้องเอกราชของชาติ ในอดีตเจ้าพ่อพระยาแลได้มอบให้หญิงแพ้วไปตั้งกองช้างหลวง มีหน้าที่จับช้างป่ามาเลี้ยงและฝึกช้าง ในสมัยนั้นช้างเป็นสัตว์พาหนะที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าจะในยามสงครามหรือยามปกติสุข นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาช้างจึงมีความสำคัญกับชาวชัยภูมิ
และลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินายอนันต์นาคนิยม ได้กล่าวคำถวายช้างกราบเรียนเชิญครับ
ปีที่แล้วช้างเดินอ้อมนะ
จริงเหรอ
มันมาทางนี้
วันนี้ นับเป็นวันมหามงคล
ไม่รู้
และมีความสำคัญอย่างยิ่ง
ไม่รู้
ของพวกเราชาวชัยภูมิทั้งมวล
แต่พายแดนสยามมาอีกรอบ
ประกอบด้วยข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน นักเรียน นักศึกษา ตลอดจนผู้มีจิตศรัทธาต่อท่านเจ้าพ่อพญาแล ได้มาร่วมในพิธีอัมสามัคคี และความกตัญญูกตเวทีต่อพญาภักดีชุมพล หรือเจ้าพ่อพญาแล ผู้สร้างบ้านแปลงเมือง และเป็นเจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก เริ่มจากพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าพ่อพญาแล ตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้ ต่อด้วยพิธีถวายช้างแด่ท่านเจ้าพ่อพญาแล ตามประวัติกล่าวว่า เจ้าพ่อพญาแล รับราชการในราชสำนักเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ ต่อมาได้ลาออกจากราชการ พาผู้คนอพยพ ข้ามมายังฝั่งขวาแม่น้ำโขง มาตั้งหลักแหล่งที่บ้านน้ำขุ่นหนองอีจาน ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ก่อนย้ายมาลงหลักปักฐาน ที่โนนน้ำอ้อม บ้านชีลอง เขตอำเภอเมืองชัยภูมิในปัจจุบัน ในการอพยพครั้งนั้น มีช้างเป็นพาหนะสำคัญ และตามประวัติยังกล่าวว่า เจ้าพ่อพญาแล ได้มอบหมายให้หมื่นแพ้ว ออกไปตั้งกองช้างหลวง มีหน้าที่ในการจับช้างเข้ามาเลี้ยง และทำการฝึก เพื่อใช้เป็นพาหนะและป้อง